สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ วันนี้จะอยู่ในเรื่องราวของ notebook อีกหนึ่งตัวที่เพื่อนๆให้ความสนใจกันอย่างมากครับ นั่นก็คือ ASUS ZenBook UX สามศูนย์ห้า โดยถ้าย้อนไปดูการเปิดตัวของ Macbook Retina สิบสอง ครับ ข้อสังเกตก็คือมาพร้อมกับหน้าจอความละเอียดสูง แล้วก็ชิปประมวลผล Intel Core M ใช่ไหมครับ พร้อมความบางเบาแบบที่สุด จะว่าไปแล้วนั้นผู้ผลิตคอมพิวเตอร์หลายรายก็พร้อมจำหน่ายคอมพิวเตอร์สเปคใกล้เคียงแบบนี้แล้วเช่นกันครับ ก่อนที่จะไปถึง ASUS ZenBook ครับ เราไปดูกันที่ Lenovo Yoga 3 Pro ก่อนดีกว่าครับ ซึ่งมาพร้อมจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอความละเอียดสูงและชิปประมวลผล Intel Core M ที่สำคัญยังสามารถใช้งานได้หลากหลายโหมดตามสไตล์โยคะนะครับ สนนราคาที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนทาง Dell ก็มีเช่นกันครับ ส่ง XPS 13 มานะฮะ ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอ สิบสาม นิ้ว แต่มีขนาดตัวเครื่องเทียบเท่า สิบเอ็ด นิ้วเท่านั้นครับแน่นอนว่าหน้าจอมีความละเอียดสูงและชิปประมวลผล Intel Core ไอ เจ็ด แบบ V Pro อีกด้วยครับ สนนราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเช่นกัน ล่าสุดครับ Asus ในไทยก็พร้อมจำหน่าย notebook บางเบารุ่นล่าสุดอย่าง ASUS ZenBook UX สามศูนย์ห้า กับ Ultrabook รุ่นล่าสุดที่มาสานต่อความสำเร็จของ Zenbook ครับ ใช้ชิปประมวลผล Intel Core M และดีไซน์บางเบา อารมณ์เดียวกับ Macbook Retina สิบสอง เลยทีเดียว แต่มาในราคาที่ถูกกว่านะครับ เพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ แถม ASUS ZenBook UX สามศูนย์ห้า ตัวนี้ครับ ยังเหนือกว่าด้วยพอร์ตการเชื่อมต่อที่ครบครัน โดยสเปคคร่าวๆครับ จะมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows แปดจุดหนึ่ง หน้าจอ สิบสามจุดสาม นิ้ว Panel ไอ พี เอส ความละเอียด Full เอช ดี ครับ ชิปประมวลผล Intel Core M ห้า วาย สิบ Dual Core ครับ กราฟิกการ์ดเป็น Intel เอช ดี Graphics ห้าสามศูนย์ศูนย์ ครับ แรมขนาด สี่ กิกะไบต์ เอส เอส ดี ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ การเชื่อมต่อมีทั้ง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สาม พอร์ต Card Reader ไมโครโฟน In Headphone Out Jack แล้วก็ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะฮะ เห็นได้ชัดเลยว่า ASUS ZenBook UX สามศูนย์ห้า มีความเหนือกว่า Macbook Retina สิบสอง อีกทั้งยังมีราคาที่ถูกกว่าพอสมควรครับที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยถ้ามองในมุมกลับกันครับ Macbook Retina สิบสอง มีส่วนที่เหนือกว่าในเรื่องของน้ำหนักไม่ถึง หนึ่ง กิโลครับ เพราะว่ามีหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะครับ รวมไปถึงยังมีความละเอียดที่สูงและสวยกว่าด้วย Retina Display ซึ่งจะว่าไปทาง ASUS ZenBook UX สามศูนย์ห้า ก็มีรุ่นจอ สาม เค เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เอาเข้าไทยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนมีงบเท่าไหร่ชอบอะไรก็จัดไปตามนั้นครับ เพราะว่าแต่ละตัวก็จะมีข้อดีข้อเด่นที่แตกต่างกันไปเป็นเรื่องปกติครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกันครับ แล้วเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะฮะ สวัสดีครับ